ห้องน้ำอยู่นี่ ไปเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวไป อย่าลงไปข้างล่างนะ ปวดขี้ปะเนี่ย ปวดขี้เหรอ อ๋อ อยากเที่ยวเหรอ อะไรติดจมูก ทรายแมวติดจมูกค่ะคุณนาย เข้าไปเลย เข้าไปเลย ลองดู ชอบไหม ลองดูชอบไหม กระโดดเข้าไปเลย ยังไงครับ บิลลี่ ครับ See, I'm with them. แมว แมว บิลลี่ดม ใช่ไหม บิลลี่ดม มันกินได้ซะที่ไหนล่ะทรายแมวแม่คุณ มานอนผ้าขี้ริ้ว เช็ดเท้า ใช่ไหม Aus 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 มันกินไม่ได้นะทรายแมวนะ กินไม่ได้นะ อย่าทำนะ หน้าตาสกปรกเชียว บิลลี่สงสัยอะไรคะลูก บิลลี่สงสัยอะไรคะ น้องดื้อ น้องกินทรายแมวค่ะ จะไปกินอีกแล้วเนี่ย บิลลี่น่ารักจังเลย I love you เนาะ บิลลี่ Who is this? กินทรายแมวเธอบ้าเหรอ ลูซี่ อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวไม่ให้เล่นแล้วนะ เดี๋ยวให้เข้าบ้านนะ ให้ลูซี่เข้าบ้านคนเดียวเลย กัดผ้าคีริ้วเล่นไปนะ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะ วันนี้ไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่2แล้วค่ะ ป๊าป๊า take care ค่ะ ดูหูเธอสิ หมาวัดของแม่ ใครเป็นหมาวัดคะ ลูซี่เหรอคะ <laughs> กลัวพี่ไหม กลัวพี่ไหม ถ้ากลัวพี่อย่าดื้อนะ ถ้ากลัวพี่อย่าดื้อนะ อย่าไปกัดพี่เขานะ เข้าใจไหม พี่เขาจะได้ไม่กัดหนูนะคะ ไปแล้วเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านไหม ไปแล้วเข้าบ้านไป ก็ไปเล่นในบ้านดีกว่านะ ไป แม่ปิดแล้วนะ ร้อน ข้างนอกร้อน
Ich schicke die Anzeige.
ไปเล่นบ้านตัวเองไป
Wir machen das als Familie. Zusammen. Du bist doch ein Mann, dem stehen doch alle Türen auf. Wirklich. Was stehen Sie denn da so in der Tür? Man kann sich auch blind bewerben.
Sind die, die die Bewerbungen lesen, dann auch blind?
Naja, du bist nicht so der Krawattentyp. Vielleicht eher nichts mit Kunden. Mit Verkehr, mit Kundenverkehr. Eher
บ๊ายบา
was mit deinen Händen?
ย